รถเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
แม่น
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เจ้าถืกแม่นบ่
ก็พอได้ใช้อยู่เจ้
โอ้ ได้มาแต่ไสเลข ถืกเลขหยัง
เอ้า ก็ถูก 06 06 ล่าง
06 อืม
แม่น ก็พอได้ใช้ได้หยังนี่ล่ะเจ้
ได้มาจั่งใด
ส่วนมากหนูก็ซื้อทะเบียนรถเจ้าของ ทะเบียนเรานั่น
มันมีความรู้สึกอยากซื้อบ่จั่งใดหรือว่าฝัน
ก็สิฝันเห็นรถเจ้าของ
อ๋อ อันนี้เป็นความฝัน
หรือบ่ก็แม่น ถ้าเกิด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เบอร์โทรตัวใดจ้า
เบอร์หยังน้อ
หืม
หือ
เบอร์หยังพี่น้อง
เอา 9 กับ 6 คือตัวเดียวกันเจ้
จั่งว่า
เบอร์โทรนะคะก็
ให้เพิ่นไปอันนี้เอาเอง
ลงท้าย964
964
964 โตเด็ดคือ 964 นะคะ
แม่น แม่น แต่ว่า 9 กับ 6 อย่าลืมว่ามันตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ
อืม
แม่น
มันอาจสิตีหัว ตีหางหยังก็ว่ากันไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขก็ส่ำว่าเลขตัวเดียวกันเดะเนาะ
แม่นค่ะ
เลข 9 กับเลข 9 กับเลข
เลข
เดี๋ยว
6 เนาะเจ้เนาะ
6
โอเคค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะพี่น้องสวัสดีกันเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC อีกครั้งนะคะ FC เมื่อกี้เกือบอัดบ่ทันพี่น้อง มาเจอพี่น้อง <laughs> อันนี้พี่น้องบ้านอัน
บ้านโป่งเสือก
บ้านโป่งเจ้าอยู่โป่งเสือกบ่
พี่น้องอยู่โป่งเสือก
อ๋อพี่น้องอยู่โป่งเสือก แต่ว่าบ้านนี่อยู่บ้านหนองแวง
แม่น เกิดบ้านหนองแวง
โอเคบัดนี้นั่นมื้อนี้มาเจอกันพี่น้องก็เลยถามเพิ่นเรื่องแจวนี่ล่ะ
มาเจอกันโดยบังเอิญ เรื่องแจ่วพอดีว่าเจ้าของเป็นคนมักกินแจ่ว
เนาะ
แต่ว่าหากินแจ่วไส
เอาให้น้ำในเด้อต้มเส้นลืมบอก
ก็บ่ถูกใจหั้นแหมเจ้ ก็
ค่ะ
เลยออกสูตรเอง
คือเจ้าของมัก
เฮ็ดเอง เจ้าของมักแบบนี้
อย่าฟ้าวเด้อพี่น้องก่อนที่สิเว้าเรื่องเลขสิเว้าเรื่องแจวซะก่อน
เจ้าของมักแบบนี้กินแบบนี้
เพราะว่าอยากอุดหนุนเพิ่นน่ะนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอก
10 บาท
ว่าเพิ่นเอาแจวมาขายก็คืออยู่นี่ล่ะฝากอยู่ร้านพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ
แม่นค่ะ
เจ๊ตังก็เลยว่าอยากซิมแล้วก็สิอุดหนุนเพิ่นพร้อม
ให้เจ๊ตังเพิ่นคนใจดีใจบุญแหมค่ะ เพิ่นเลย อยากแบบว่าซิมแล้วก็อุดหนุน เพราะเจ๊ตังเลาสิเป็นคนแบบว่าเห็นแล้ว
ค่ะ
อุดหนุนแม่น
มักแจวพร้อม
มักแจ่วพร้อมกินแล้วบ่อ้วน
<laughs> บัดนี้ได้ยินว่างวดที่แล้วนี่ถูกเลขเอาเว้าเรื่องเลขพร้อม
เรื่องเลขแม่นบ่เจ้ ส่วนมากเราก็สิซื้อวนวนใน บ่เบอร์โทรก็ในทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่น
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เจ้าถูกแม่นบ่
ก็พอได้ใช้อยู่เจ้
โอ้ ได้มาแต่ไสเลขถูกเลขหยัง
เอ้า ก็ถูก 06 06 ล่าง
06 อืม
แม่น ก็พอได้ใช้ได้หยังนี่ล่ะเจ้
ได้มาจั่งใด
ส่วนมากหนูก็ซื้อทะเบียนรถเจ้าของ ทะเบียนเรานั่น
มันมีความรู้สึกอยากซื้อบ่จั่งใดหรือว่าฝัน
ก็สิฝันเห็นรถเจ้าของ
อ๋อ อันนี้เป็นความฝัน
หรือบ่ก็แม่น ถ้าเกิด
เอาแสง ดึงพัดลมไปทางพู้นแล้วมันสิเข้ากล้องมันวือแหม
เราสิ ถ้าเกิดเรา
ล็อกไปพู้นก่อน
ถ้าเกิดเราสิอันนั้น เราสิ เฮาสิมักเลขตัวนี้โลด
อืม
แต่ว่าเลขรถเฮาน่ะมัน 460 เนาะ
อืม
แม่นเฮาก็เลยซื้อเฮาก็เลยซื้อ
ค่ะ อืม
เฮาก็เลยซื้อ
ค่ะ
มักตัวใดเฮาก็สิกลับไปกลับมาแหมเจ้
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้น่ะมัก 64
งวดนี้ชอบ 64
มัก
วันนี้ชอบ
อันนี้
64
64 ค่ะ
ได้ฝันบ่ค่ะ
64ยังแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามักเลขตัวนี้ว่าซั่นเถาะ
ฮะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
6446 นี่ล่ะ
งวดนี้
แม่น แม่นค่ะ
ชอบเนาะ
ชอบ 64
แม่นเฮามัก 64
แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝันนี่ฝันแม่นแม่นบ่
แม่นบ่มันก็มีเซนส์เด้เจ้มันก็มีเซนส์ก็มีเซนส์เข้ามาว่าเออเฮามักตัวนี้เนาะบางเที่ยเฮานั่งๆอยู่นี่เจ้
อื ม ค่ะ ว่าจะได
ห่าลางเที่ยกวาดเรือน
ว่าจะได
เว้าก็เว้าอยู่ดีมีแรงเห็นตัวเลขขึ้นมาเดะ
ค่ะ โอ
โอ้
ปานนั้น
้
เอ้า
บ่เจ้าคือเส้นแห้งแท้
อีหลีเดะ
คนมีเซนส์เนาะค่ะนี่เนาะ
ฮะ
มีเซนส์
โอ้ บ่
อืม
แม่นมีเทื่อหนึ่งสิเล่าสู่ฟังแม้กระทั่งหมาอยู่เรือน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
งวดนั้นมันออก44แม่นบ่
อืม
เฮาก็ไปลู
ค่ะ
บโตหมา ข้างนี่ก็ขึ้นเลข4เอ้ามันคือมีโตเดียว
ค่ะ
อืม
เออไปลูบอีกข้างนึงก็ขึ้นเลข 4
อืม
อ๋อ
อีหลีเด้อเจ้เฮาสิมีเซนส์แบบ
ป๊า ด
มีเซนส์ของเฮาแหม
คันบางเทื่อก็คือเห็นเป็นเลขออกมาแล้วก็คิดมักซื้อเลยสิบ่โอ
แม่นแม่น แม่นแม่น้ บางเที่ยกวาดเรือนนี่เราก็เห็นเด้เจ้
เดี๋ยวๆลืมถามเพิ่นว่าเพิ่นชื่ออิหยัง
นี่เลยค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรคะเจ๊อะไรคะ
อิสรี เอิ้นเจเม่ก็ได้
เจ๊ เจเม่เนาะ
เจ๊เมย์อ๋อ
จ้าเอิ้นเจเม่ก็ได้
อืม
ได้ยินแต่อันเอื้อยเขียว มาดามเล่ เพิ่นเอิ้นว่าเม่เม่นี่ล่ะช่างเม่เพิ่นเป็นช่างเสริมสวย
เออ อันนี้แหละค่ะตัวจริงเลยค่ะเจเม่
สิเห็นกันอยู่เดะ
มื้อนั้น
เจเม่คนมี
ล่ะเนาะ
ข้อยไปเรือนเจ้าหลายเทื่อเดะบ่เห็นเจ้าจักเทื่อ
เซนส์
แม่นอยู่มื้อนั้นที่ยินอยู่
เดะ แม่น
มาดามเว้าอยู่ว่านัดเจ๊ตังอยู่ อันมาเรือนหมู่
จ้า
มื้อนั้นหนูไปไสวะหนูคือบ่เห็นเจ้วะ
บ่รู้แต่ว่าบ่อยู่มื้อนั้นบ่อยู่เจ้าบ่อยู่ก็เลยบ่เจอกันนะคะ FC
แม่นอยู่ ที่ออกไปบ้านออกไปข้างนอกอะที่เจ้ไปเนาะ
ค่ะ อันนี้คือเจ๊เมย์เป็นช่างเสริมสวยเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็
ค่ะ คนมีเซนส์เนาะค่ะเจ
แม่นค่ะ
ยังเปิดอยู่บ่ร้านเสริมสวยนี่
เม่
เปิดอยู่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมื้อหน้าสิได้ไปหาสระผมแหน่
แม่น ไอ้ไปทางสมเด็จเรือนหั้นอยู่ทางสมเด็จ
เนาะ ค่ะ เห็นแล้วเรือนเจ้าน่ะข้อยไปแล้ว
แม่น หลังวัดรังสี
เธอไปหาโตดีก็จะไปหาจะไปเล่นนำ
<laughs>
เอาก็ไปซื้อแจ่วพร้อมเอาเลขพร้อมเนาะ
แม่นเจ้ยินดีต้อนรับแม่นแม่นแม่น
เออ เห็นโตจริงแล้วเนาะมื้อนั้นไปบ่เห็นเนาะ
แม่น
ตัวที่ชอบวัน
ได้ยินแต่ชื่อ
วันนี้
นี้เนาะ เจ
แม่นตัวที่มัก
ได้ตัวเลขฝาก FC นะคะ
งวดนี้มัก64
อืม
มักแห้ง
มัก
มักแห้ง
มักแห้งมักแห้งมักหลายแม่นบ่ตัวนี้
อันดับหนึ่งเลย แม่นตัวนี้สิมักหลายเลย6446นี่อะ
ไปกลับนำ
แม่นกลับนำเด้อ
จ้ะ
6446
ซั้นบ่กลับก็สิตับแตก
สี่มาบ่เจ๊งวดนี้
แม่
มีความรู้สึกว่า 6กับ 4มันบ่หนีเดะ มันสิมาอยู่
อ๋อ อ๋อ ถ้ามามันสิมา
จ้ะ
แม่นแม่น
คู่กันสิแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถาเบิ่งเจ้าฝันเนาะ
แต่ก็ลองเบิ่ง แม่นเราบ่
ถ้าเจ้าฝันแม่ข่อยสิแบบมื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อนี้วันที่
มี 25
25 อ่ะใกล้ๆมื้อสิไปหาเด้อ
25 เจ้อีก แม่นอีกหลายมื้ออยู่ให้ฝันซะก่อนแม่นอันนี้เบอร์โทร
อันนี้บ่เบอร์โทร ได้เรียบร้อยแล้ว
ก่อนเด้อ บ่ค่อยว่างเด้สร้าง
ฮะ
บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่าง <clears throat> งานอีเวนต์หลาย
นาราต้องโทร อีเวนต์หลาย
งานอีเวนต์หลาย
เดี๋ยวยังไงมีเบอร์โทรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามเจ๊เมย์นะคะ
จ้ะ
ช่างเมย์เนาะเจเมย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเมคนมีเซนส์นะคะ
FC เจเมย์คนงาม
คนมีเซนส์
จ้ะ
เจเมย์คนงามคนมีเซนส์นะคะ
คนมีเซนส์นั่นน่ะ
คนมีเส้น
คนมีเซนส์
คน มีทั้งเส้นมีทั้งเส้นเออ
แม่นค่ะแม่น
อ่ะ
เอามื้อนี้อยู่บ่อยู่กับพ่อเจ้าเห็นบ่
น่ะดวงดีแล้วเฮาดวงสมพงษ์กัน
อ้อ ก็เลยถามบุ๋มอยู่เอ้าผู้ใดบุ๋มเพิ่นว่าเจ๊ตังคนภูไทว่าหึ
ค่ะ คุณซื้อ
คุ้นๆ เอ้า ค่อยมาดามค่อยเว้าอยู่เด้นะก็เลยว่าโอ้ย้านแม่นอยู่ย้านแม่นอยู่
ค่ะ
โอเคเจ้
จะได้ก็จะลืมเด้อพี่น้องกันผู้ใดอยากได้แจวบองสามารถทักทายนะคะ ทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ FC
ราคาย่อมเยานะคะ
หรือไม่ก็โทรหาเจเมได้นะคะ
10 บาทราคา
เบอร์ยังบอก FC นะ
อะไร
080-415-6964
เอาก็อันนี้ก็ส้มตำ
ย้ำตัวเลขค่ะ
อันนี้บ่ต้มเส้นบ่
6964
6964 นะคะ
64 โอเค
บ่ครับ
ตัวเลขงวดนี้นะคะ
แมนค่ะลองเบิง
วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 งวดที่แล้วเข้า 06 เจ๊เมย์คนมีเซนส์ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
อืม
ขอบคุณหลายๆเจ๊สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ